ช่วยบอกให้ฟังทีได้ไหมหากว่ามีใจให้เหมือนกันเปิดรูปของเธออวดแม่ฉันทุกวันแม่ยังบอกฉันแม่ไม่ติด
หวัดดีเจ้า แม่เป็นแม่ของน้องจอนนะเจ้าฝากคือเติง FC กู้คนตัวเจ้า
สวัสดีครับผมจอห์น ณัฎฐโชตินะครับ
ตอนเด็กๆน้องจอนก็ไม่ดื้อนะแต่น้องจอนจะชอบร้องเพลงตั้งแต่เด็กพ่อที่บ้านนี่พ่อเขาตื่นขึ้นมาก็เปิดเพลงเลยก็หัดร้องเพลงหัด เล่นโทรศัพท์จะอัดเทปอะไรถ้าแม่ทำอะไรเขาก็ อัดแม่ไว้หมด ลูกชายแม่ก็ คือปล่อยเขาเต็มที่แล้วแต่ว่าเขาชอบอะไร แต่ตอนเลี้ยงน้องจอนนี่คือเราอยู่บ้านพักครู ก็เลยบางคนยังคิดเลยว่าเอ๊ะ คนเมืองอย่างมาอู้กำไทยสิกันอู้ภาษากลางเพราะแม่ต้องพูดกับเด็กนักเรียนเป็นภาษากลาง ก็พูดกับลูกชายก็ต้องเป็นภาษากลางเราอยู่บ้านพักครูตอนนั้น
ตอนนั้นจำอะไรไม่ได้เลยครับ <laughs> เด็กมากถ้าโตมาหลังจากนั้นหน่อยก็รู้สึกว่าแม่ใจดีครับแล้วก็ไม่ได้ปิดกั้นอะไรครับผมชอบทำอะไรเขาก็ให้ทำได้ ก็ปกติแหละครับถ้าเราทำอะไรไม่ดีเขาก็แนะนำตักเตือนแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบว่าดุหรือว่า ใจร้ายอะไรมาก ครับ เท่าที่ผมจำได้มีหนึ่งเรื่องครับก็คือ เหมือนผมไม่ยอมไปเรียนครับก็คือนั่งเล่นเกมอยู่บ้านหน้าคอมแล้วก็พ่อแม่ก็กลับมาจากทำงานแล้วก็ <laughs> บ่นบ่นบ่นครับ ประมาณนั้นครับ
อ๋อแบบไม่มีเลยนะจะพูดกันด้วยเหตุด้วยผล
ถ้าเป็นอย่างปัจจุบันนี้ก็ถ่ายคอนเทนต์ครับเหมือนเป็นกิจกรรมที่ทำให้ผมกับแม่ได้ทำอะไรด้วยกันแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนเราสนิทสนมกันมากขึ้นด้วยครับ
แรกๆก็ไม่เข้าใจหรอกแต่น้องจอนมีวิธีหลอกล่อเหมือนเป็นคนชอบอยู่หน้ากล้องแหละ เพราะว่าตอนเป็นครูก็ เราขายเครื่องสำอางด้วยไงเราเป็นคนขายตรงเราจะชอบแบบ ถ้าพูดถึงว่าเป็นเด็กอะไม่อยู่หลังห้องนะจะชอบทำอะไรที่มันเด่นๆแล้วพอมันเจออย่างนี้ก็เลยยิ่งชอบ
น่าจะเป็นคอนเทนต์ร้องเพลงนั่นแหละครับ <laughs> เพราะว่าจริงๆแม่ก็ ชอบร้องแต่ว่าไม่ได้ร้องแบบว่าอัดเสียงแบบที่ผมทำที่ของผมมันจะเป็นคอนเทนต์แบบ ร้องจริงจัง <laughs> มีการอัดเสียงบันทึกเสียง วิธีแก้ก็คือให้แม่ร้องไปทีละคำเลย <laughs> แล้วผมก็มา edit ครับ
แต่ถ้าเป็นจังหวะเร็วๆในความคิดของแม่นะ ก็ไม่ลำบากนะ ก็ชอบอยู่หมายถึงว่าถ้าได้ร้องด้วยเต้นด้วย อย่างนี้ชอบอยู่
เพราะว่าคอนเทนต์ผมบางเพลงมันจะเป็นเพลงวัยรุ่นครับแล้วแม่ก็จะร้องไม่ทัน
เอาไม่ทันละ
<laughs> อันนี้ก็จะเป็นยากแบบมีร้องแบบฮิปฮอปแรปอะไรเงี้ย
เห็นแววเขาก็เริ่มเห็นตั้งแต่เด็กแล้วนะ พออยู่ เรียน ชั้นประถมเขาก็อยากไปเรียนกีตาร์ละ พอไปเรียนกีตาร์พ่อยังตกใจเลยเพราะว่า ครูที่เขาสอนเขาถามว่าจะเอาแนวไหน เขาบอกว่าพี่ตูนพ่อยังกลับมาคุยกับแม่เลยนะโอ้ยตายแล้วพ่อสะดุ้งเลยเราก็นึกไม่ถึงว่าเขาจะมาถึงจุดนี้เหมือนกัน แต่ดูรู้สึกว่าเขามีความพยายาม มากแต่พ่อแม่ก็ลุ้นนะ เห็นไปแข่งไปอะไรได้ที่อะไรไม่เป็นไร ให้เราสู้ต่อไปก็ให้คำแนะนำเขาอย่างนี้
ครับจริงๆก็มาจากคุณพ่อคุณแม่เหมือนกันครับ อย่างคุณพ่อเนี่ยชอบเปิดเพลงที่บ้านแบบว่าเปิดทั้งวันทั้งคืน <laughs> มันก็ทำให้เราซึมซับเหมือนกันครับก็ได้ฟังเพลงมาตลอดแล้วก็ได้เหมือนเขาก็จะเปิดเป็นแบบแผ่นซีดีดีวีดีที่เขาเล่นคอนเสิร์ตกันเราก็เห็นว่าเขาเล่นดนตรีร้องเพลงเราก็รู้สึกสนใจครับก็เลยขอคุณพ่อคุณแม่ไปเรียนกีตาร์ไปทำกิจกรรมไปอยู่วง ลูกทุ่งของโรงเรียนวงโยธวาทิตก็เขาก็สนับสนุนให้ไปได้ครับแล้วก็เล่นมาเรื่อยๆครับ
คือเหมือนเราเป็นเด็กต่างจังหวัดอะที่ความห่วงก็คือห่วงหน้าจุดนี้กลัวว่าจะไปเจอใครอะไรที่ไหนแต่ดีเขาก็ยังฟังเราอยู่ความรู้สึกยิ่งปลื้มสิลูกถ้ายังมีคนมารักมาชอบลูกชายเราอย่างนี้นะเราก็ดีใจเขาให้เป็นคนดีของสังคมก็คอยบอกอยู่ตลอดก็อยากจะบอกให้แบบตั้งใจทำงานไม่ต้องท้อทำดีให้ถึงที่สุด
ต้องขอบคุณคุณแม่ครับที่คอย support ผมตลอดไม่ว่าจะเป็นเรื่องการถ่ายคอนเทนต์หรือว่าทุกอย่างเลยครับแม่ก็ถือว่าอยู่ในทุกช่วงชีวิตครับโดยเฉพาะช่วงนี้ที่ย้ายมาอยู่กรุงเทพแกก็มาด้วยมาเป็นกำลังใจให้ก็ต้องขอบคุณแม่มากๆที่เหมือนมาเป็นคนที่ support ผมในยามที่ผมแบบรู้สึกเหนื่อยก็ขอบคุณแม่มากๆครับ
ช่วยบอกให้ฟังทีได้ไหม หากว่ามีใจให้เหมือนกัน เปิดรูปของเธออวดแม่ฉันทุกวัน แม่ยังบอกฉันแม่ไม่ติด